สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับการคาดหมายฤดูฝนในปีนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง และที่ขาดไม่ได้ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฤดูฝนปีนี้ของไทยค่ะ ทางกรมอุตุก็ได้ประกาศแล้วนะคะ เริ่มต้นวันที่ 22 พฤษภาคมค่ะ และก็จะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคมค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และก็มีอากาศร้อนจัดบางแห่งค่ะ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางค่ะ โดยที่ภาคเหนือนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นเดียวกันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ และที่ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี จันทบุรี และตราดค่ะ และที่ภาคใต้ ลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง และก็มีฝนตกหนักบางแห่งทางบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ และทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ได้คาดหมายฤดูฝนของประเทศไทยในปีนี้ค่ะ ปี 2566 นะคะ ปีนี้ปริมาณฝนรวมของทั้งประเทศนะคะ ในช่วงฤดูฝนก็จะน้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ ปี 2565 และฤดูฝนในปีนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นในวันที่ 22 พฤษภาคม และก็จะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคมค่ะ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ จะมีฝนตกนะคะประมาณ 40-60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกนะคะประมาณ 60-80% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ ปริมาณฝนและการกระจายตัวของฝนเนี่ยลดลงค่ะ อาจก่อให้เกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงนะคะ ในหลายพื้นที่อาจจะเกิดการขาดแคลนน้ำทางด้านการเกษตรค่ะ และในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนะคะ ช่วงนี้ฝนกลับมาตกชุกหนาแน่นอีกครั้งค่ะ จะมีฝนตกประมาณ 60-80% ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่นะคะ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็หนักมากในบางแห่งค่ะ ซึ่งขอให้ระวังนะคะ อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในบางพื้นที่ค่ะ และในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ บริเวณทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนก็จะลดลงนะคะ และก็จะเริ่มมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคค่ะ ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ฝนก็ยังคงตกชุกหนาแน่นต่อไปนะคะ กับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และก็หนักมากในบางแห่งค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS กันค่ะ เตือนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 31 พฤษภาคม ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ในประเทศไทยตอนบนนะคะ มีฝนประมาณ 70-90% ค่ะ ก็มาจากนะคะ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงค่ะ ประกอบกับหย่อมโลกำลังแรงด้วยนะคะ ซึ่งก่อตัวในทะเลจีนใต้ และก็จะเคลื่อนผ่านตอนบนของไทยค่ะ ในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 พฤษภาคม ก็ขอให้ระวังนะคะ อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในไทยตอนบนได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย